สวัสดีค่ะ มิสรุ่งรัตน์กมลสิริประเสริฐ หัวหน้าฝ่ายวิชาการโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการค่ะ สำหรับโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการนะคะ เป็นโรงเรียนลำดับที่ สิบสาม ของโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย โรงเรียนมีมาตรฐานสากล พัฒนาตนสู่คุณภาพชีวิตตามวิถีจิตนักบุญมงฟอร์ตนะคะ โรงเรียนได้พัฒนาออกมาทั้งหมด สาม ด้านหลักๆนะคะ ก็คือทางด้านอาคารสถานที่ก็เป็นลักษณะของอาคารเรียนที่ทันสมัย ในด้านบุคลากรก็เป็นคุณครูที่ได้รับการพัฒนาทางด้านภาษา และเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยได้อย่างครบถ้วนนะคะ สำหรับนักเรียนเราเป็นนักเรียนแห่งอนาคตนะคะ เพื่อตอบโจทย์นักเรียนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ในอดีตเนี่ยโรงเรียนก็ปรับตัวเองเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะคะ ตั้งแต่พัฒนาใช้โปรเจคเตอร์ ใช้พวก iBoard อะไรต่างๆมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเรามาค้นพบนะคะในจอ BenQ นะคะ ก็พัฒนาทุกห้องเรียนเนี่ย หนึ่งร้อยสอง ห้องเรียนนั้นให้มีการใช้จอ BenQ เนี่ยซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ สามารถตอบโจทย์เรื่องการเรียนการสอน แล้วก็ทำให้คุณครูเนี่ยจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับผมสำหรับผมนะครับมาสเตอร์เฉลิมพลวิภาตวนะนะครับเป็นหัวหน้าศูนย์ไอทีประจำโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการครับ ครับก็เดิมครับจะใช้เป็นจอโปรเจคเตอร์นะครับร่วมกับไวท์บอร์ดนะครับก็ประสบปัญหาก็คือเรื่องของแสงนะครับเพราะว่าห้องเรียนเราเนี่ยต้องการแสงเวลาจะฉายก็อาจจะทำให้เด็กๆด้านหลังนะครับมองเห็นภาพต่างๆไม่ชัดครับก่อนหน้านี้เราได้มีการทดสอบกันหลายค่ายแล้วนะครับแต่ว่าพบว่าจอของทาง BenQ ครับตอบโจทย์กับทางโรงเรียนได้มากกว่านะครับหนึ่งละครับเรื่องของการใช้งานที่ง่ายนะครับสองนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ระบบปฏิบัติการที่เป็น Android นะครับสามารถลงโปรแกรมลงแอปต่างๆเนี่ยง่ายนะครับแล้วก็ manage ง่ายมากด้วยนะครับรวมไปถึงปัญหาต่างๆเนี่ยที่มาทางด้าน ไอ ที เนี่ยจะลดลงนะครับเพราะเดิมเคยจะมีอุปกรณ์ที่ต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงหลายๆชิ้นนะครับเวลาเสียจะทำให้ปรับเปลี่ยนแล้วต้องรอของรออะไรต่างๆแต่ว่าสำหรับจอ BenQ นะครับก็ง่ายกว่านะครับแล้วก็สำเร็จครบในจอเดียวเลยครับ
สวัสดีครับ กระผมมาสเตอร์ชนนสิทธิ์ปิยศักดิ์เปรมสุขครับผม เป็นคุณครูที่สอนในรายวิชาฟิสิกส์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะครับ ก่อนที่จะมาใช้จอ ไอ เอฟ พี นี้นะครับผมจะเป็นการสอนโดยการใช้ไวท์บอร์ด เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ไวท์บอร์ดก็จะมีความที่ไม่สะดวกสบาย ไม่สามารถโชว์สื่อการสอนหรือว่าวิดีโอ หรือว่าเป็นเว็บไซต์ หรือรูปที่เตรียมมาได้ครับผม แต่พอมาใช้จอ ไอ เอฟ พี นี้นะครับ เราสามารถสะท้อนหน้าจอหรือว่าใช้ฟังก์ชันในจอ ไอ เอฟ พี ในการเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะครับ เพื่อ กระตุ้นความสนใจในการเรียนนะครับ แล้วก็เด็กๆเนี่ยจะสนใจในการใช้จอ ไอ เอฟ พี นี้เป็นอย่างยิ่งครับ แล้วก็ในจอนี้สามารถทำงานร่วมกับ iPad ได้เป็นอย่างดีครับ ไม่มีการ delay เลยครับ
Hi, my name is Manuel Luis O. Gomez. Uh, I'm a computer teacher here in Assumption. So right now we are in the uh, A I Center. Uh, my experience in using the BenQ I F P panel is really great. It helps me a lot uh, from preparing all, all my materials. Students became more interested, first of all, because uh, teachers can easily uh, share the slide to the students. They can easily access on their devices as long as they're uh, connected with the same network, or even though they're not connected with the same network, as long as they have internet connection, teachers can easily share it, they can easily access and see it on their devices.
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายนีโอไตรศิวประภาวราพร อยู่ห้องม ห้าทับหนึ่งครับ ประสบการณ์ที่ได้ใช้จอ BenQ ในห้องก็ Miss กับ Master ที่เข้ามาสอนจะใช้เป็นสื่อกลางช่วยในการสอนครับ เช่นการเปิดวิดีโอสารคดีหรือว่าใช้ในการวาดภาพเพื่อช่วยในการจดจำเนื้อหาครับ ส่วนตัวผมชอบจอ BenQ นะครับ เพราะว่าพอมันสามารถมีฟังก์ชันที่มากกว่ากระดานปกติอะครับ มันเลยทำให้อะไรๆก็ง่ายไปหมดครับ